นี่ ร้อยร้อยกลับข้าง กลับข้างหน่อยครับผม โอเคครับผม ส่งปั๊ม Daikin เบอร์22นะครับปั๊มชาร์จได้นะครับ20นะครับผมเราจะ test load ให้ทีเดียวหมุน test load เลยนะครับเอาเลยเลย นี่หมุนนะครับไปหน่อย350ถึง400นะครับอีกข้างหนึ่งครับผม นี่ครับ นี่เหมือนกันครับ350 400นะครับนี่ test load แจ๋วๆนะครับเอาหน่อยๆเขาอีกทีอีกที นี่ ร้อยร้อยกลับข้าง กลับข้างหน่อยครับผม โอเคครับผม พอ test ส่งปั๊มโม้ปูนลูกที่2นะครับผมได้ขึ้นหน่อยครับผมเราจะ test load แล้วก็ test หมุนทีเดียวเลยนะครับผมซ้ายขวาครับผม นี่ครับ350สบายสบายครับผมอีกข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่ง นี่ อีกที โอ้300กว่าครับนี่แรงดีแรงบิดดีครับขอลองอีกชุกโซ่ครับผม อ้าวโอเคกลับข้างกลับข้างกลับข้าง โอเคครับผมส่งงานครับผมพอมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเลยครับกำลังมันกำลังมันโอเคครับส่งงาน